สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามแม่กุลพี่น้อง แม่กุลขึ้นเฮือนหลังใหม่พี่น้องขึ้นบ้านหลังใหม่พี่น้อง ตกกลางคืนมาแม่กุลฝันพี่น้องฝันว่ามีแม่ยิงมาห้องบอกเลขพี่น้อง มาห้องบอกเลขทั้งสามตัวทั้งสองตัวพี่น้อง แต่บังเอิญหนึ่งในสองตัวนั่นพี่น้องมังบังเอิญกับตรงกับ ที่คนห้องบอกเลขสองทั้งสามตัวและสองตัวพี่น้อง มันมาเอิญตรง หนึ่งในนั้นมันตรงกับ เลขบ้านของแม่กุลแม่กุลก็เลยจิจัดหนักจัดเต็มงวดนี้พี่น้องเฮาไปรับส้มรับฟังเลยค่ะเอามาแม่กุลเพิ่นให้เลขตัวใด แล้วเพิ่นได้ยินเสียงได้ยินคนมาห้องบอกเลขตัวใดไปเลยค่ะเมื่อนี้แม่องดามาหาแม่กุลพี่น้อง แม่กุลมาบัดนี้เพิ่นก็พี่น้องแม่องดากลับมาจากประเทศลาวแม่กุลแล้วเด้อบ้านเพิ่นพี่น้องเพิ่นนะ แม่กุลเพิ่นได้ขึ้นบ้านใหม่แล้วพี่น้องเพิ่นว่าโอ้เฮือนเพิ่นกำลังบางใหญ่เด้อพี่น้อง ดีใจในแม่กุลเด้ได้ขึ้นบ้านใหม่พี่น้องแม่น้องดาจักยามใดสิ มีบุญวาสนาเฮ็ดเฮือนคือเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นนะ เฮือนเพิ่นถึงสิหลังบ่ใหญ่พี่น้องหลังบ่ใหญ่บ่น้อยพี่น้องผู้ดีงามพี่น้องนี่ นี่คือหน้าบ้านบ้านแม่กุลพี่น้องนี่
แม่จ๋า
เพิ่นก็มีหน้าบ้านอยู่ตรงนี้พี่น้องนี่
แม่จ๋า แม่
บ้านแม่กุลพี่น้องเอ้ยผู้เจ้าของบ้านเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่ข้างในผู้พี่น้อง
แม่จ๋า
มาแม่กุลเพิ่นกำลังอาบน้ำพี่น้องพุ่นนะเจ้าของบ้านพี่น้องพุ่นนะ มาวันนี้เจ้าคืนตั้งแต่เดือนใดบ่แม่กุลนั่นบ้านเจ้าเนี่ย
แล้วก็ลืมแล้ว
อืมมาวันนี้เพิ่นขึ้นบ้านแล้วได้พี่น้องเอ้ย มาวันนี้บ่ได้ขึ้นแต่บ้านพี่น้องอ้วนกว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ย ผู้บักใหญ่นึงมาบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นกินยาถึกไหมพี่น้อง เพิ่นกินยาถึกมาแน่เพิ่นนะพี่น้องผู้ มาเนี่ยจำกันจนบ่อยากได้พี่น้องเอ้ย งามกว่าเก่าพี่น้องพุ่น ย้อมผมสีดำบ่หรือสะซื่อๆจ้ะ
ย้อมผมสีดำจ้ะ
เออ
ไม่ได้ย้อมสีแดงเนี่ย
อืมพุ่น
บ่มักสีแดงเนาะ
อืมก็เลยหมอบย้อมสีดำ
ไม่ว่ามักสีดำ
ย้อมเองบ่จ้ะหรือมีคนย้อมให้เนี่ย
เขาก็ไม่เย็บปอนละย้อมให้
เออย้อมแล้วเจ้าก็เลยมาซาผม
อืมไม่ได้สิไปย้อมผู้เดียวได้
อืม อืมนึกว่าหนูคิดว่าจะ
มันบ่แม่นแนวอีกแล้วผู้เดียวเนาะ
หนูหนูคิดว่าเจ้าซื้อแบบแบบสะมาไหมจ๊ะแบบมันจะมีแบบสะนะนะ
บ่ดี
อืมเนี่ยพี่น้องอ้วนกว่าเก่าพี่น้องอ้วนคักอะไรเพิ่น เพิ่นบอกว่าพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นกินเพิ่นถือกยาไหมพี่น้องเพิ่นกินยาเบาหวานยังเพิ่นกินกาแฟกาแฟแล้วมันถือกนะพี่น้อง ไอ้คือ
มันงอกแล้วเนาะแต่งอก
เออมันงอกก็เลยจังยอม
มันบ่งอกเขาสิไปย้อมมัน
จากแล้วนึกว่าแฟชั่น
เสียดายเงินก็ดอก
<laughs> ยังหายากกันเนาะช่วงนี้เนาะ
อืม
บ้านก็ได้ขึ้นบ้านใหม่เลยพี่น้องเอ้ย
มันงอกเขาก็ย้อม
อืมธรรมดาแหละ หนูคิดว่าจะไปงานศพบอกว่าบ่พอดอกว่ะ
ที่สอง อืม
บ่มักงานศพ
ก็กินของมันต้องคุณ
มักแต่งานแก่เขามักแต่งานทำบุญ
อืม เออทางทำบุญกันยังได้ไปงานศพแล้วบ่ไปเพราะว่า
งานศพบ่มัก แต่ว่าก็ไปอยู่
นี่คือยาพี่
ก็ไปอยู่แต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นไปได้ก็บ่ค่อยไปเพราะว่ากลับมามันก็มักเจ็บมักปวดเนาะ
ยาสีม่วง
บ่เก็บบ่
คือได้ยินข่าวว่าฝันเนี่ยเว้า เอฟ ซี ฟังดูนี่ ฝันว่าจังได
นอนเมื่อคืนนี่ฝันไหม ฝันว่ามีแม่หญิงมาฮ้องบอกฮ้องบอกเราว่าสามสี่หกอย่างเรียกบนเด้
อืม
เรียกล่างสามแปดว่าซั่น
เออเจ้าได้จดไว้
ก็เขียนไว้นี่แหละ
เอออย่าลืมบ่
ย่านลืม
<laughs> อย่าลืมเสียงเสียงนี่
เสียงมันยิ่งคักๆล่ะ
ได้ยินแต่เสียง ได้เห็นเขาเจ้าได้เห็นคนเสียงคนบ่
บ่เห็นคนอย่างนี้แต่เสียง
เออแต่จะนอนอยู่บ้านหลังนี้
นอนที่บ้านหลังใหม่นี่ล่ะ
อืมแหวนเจ้าที่เจ้าทางมาบอกเลขนะยายกุล
จักแล้วบ่หันบ่ฮู้จัก
เนาะลองสื่อเบิ่งเด้อเนาะเลขก็บอกบนสบอกบนบอกลางไอ้ตัวนี้ใช้มาให้ข่อยเบิ่งดู
แม่นอยู่เด้ เอาเอาเลขมาให้ตัวนี้แหม
อืมเพิ่นเอาเลขมาให้พี่พี่น้องเด้อพี่น้องอันนี้เลขยายกุล
มื้อได้แล้วมันสิอั่น
เบือนเนาะเลขออกเนาะ
เออมื้อเลขออกมึงก็ต้องซื้อไว้
นี่พี่น้องนี่เลขยายกุลพี่น้องนี่คือเลขยายกุลเพิ่นจดไว้พี่น้องสามสี่หกสามแปดพี่น้องเดี๋ยวแม่ของดาสีลอกให้เด้อพี่น้องเด้อฟันสำนี่ละตื่นเลยบ่ยายกุลหรือจังไหน
จ้าเอามาแหน่เลขกันข่อยฝันเฮาข่อยซื้อ
พี่ซื้อสีพี่ซื้อสีเขียวกับสีม่วงว่าซื้อ
อืม เพิ่นจะไปซื้อเลขซื้อแล้วบ่อื่นในบ่อื่นกับวันที่สิบหกเลยพี่น้องเลยพี่น้องยายกุลเพิ่นนอนอยู่บ้านหลังใหม่พี่น้องเพิ่นขึ้นบ้านหลังใหม่พี่น้องเพิ่นฝันพี่น้องเดี๋ยวแม่งดาสิตัดออกมาเด้อพี่น้องเด้ออย่าหาอย่าหาว่าเลขหลายอย่างซั่นจังซี่พี่น้องถ้าสิตัดออกมาก็คือสามสี่
ยายเอาไป อย่าเอาขึ้นมา
สี่หก
บ้านค่ะ
สามสี่สี่หก
มาตกกระปุกบ้างค่ะ
หกสามบ่พี่น้องสามสี่สี่หกหกสามพี่น้องเอ้าลองมาเด้อพี่น้องเด้อผู้นายายกุลเว้าแล้วก็เฮ็ดผมเซ้ยเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้าสรุปเลขยายกุลพี่น้องยายกุลวันที่สิบหกตุลาคมหกแปดยายกุลนอนอยู่บ้านหลังใหม่พี่น้องเพิ่นขึ้นบ้านหลังใหม่แล้วเพิ่นนอนเพิ่นมาฝันแล้วเพิ่นนอนแล้วเพิ่นฝันเห็นแม่ยิ่งมาฮ้องบอกเลขพี่น้องแต่ว่าได้ยินแต่เสียงพี่น้องคนบ่เห็นพี่น้องตัวตนบ่เห็นได้ยินแต่เสียงลอยมาฮ้องบอกเลขสามสี่หกกับสามแปดพี่น้องแม่น้องดาก็เลยตัดออกมาเป็นสามสี่สี่หกสามหกสามพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งบ่บ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องแม่น้องดากับแม่กุลก็เป็นแค่แนวทางพี่น้องบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องแต่บ่แน่พี่น้องเจ้าที่เจ้าทางบ้านเพิ่นเจ้าที่บ้านยายกุลอาจสิมาให้โชคก็ได้เนาะยายกุลเนาะบ้านเลขที่หยังของเจ้านี่
จ้า บ้านเลขที่แปดสามจ้า
นั่นแปดสามป้าพี่น้อง
อันนี้เจ้าบอกสามแปดนะ
อืมแปดสาม
ของข่อยมันของข่อยมันบ้านเลขที่แปดสาม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องแปดสามบ้านเลขที่เอ้ามันคือตรงกันแถยายกุล
ของเจ้ามันสามแปดนะของข่อยแปดสามไหม
อืม
บ้านเลขที่ของข่อยแปดสาม
มันกลับกันเนาะที่เพิ่นบอกกันเนาะ
บ่กลับหรอก
นี่พี่น้องเอ้าเอาอัน อันเจ้าได้ยินเสียงคนห้องบอกคือสามแปดแต่บ้านเลขที่เจ้าแปดสามมันกลับกัน
มันก็กลับกัน
เอ้าพี่น้องผู้ใดที่ว่า เดี๋ยวสิมาถามว่าแม่น้องก็ได้แม่กุลฝันฝันอยู่บ้านหลังใดเลขที่บ้านยังพี่น้องแม่กุลเพิ่นก็ยืนยันเลยเด้อพี่น้องว่าเลขที่บ้านแม่กุลสามแปดพี่น้อง ส่วนสามสี่หก กับสามแปดเป็นเสียงลอยมาพี่น้องเสียง ห้องบอกแม่กุลพี่น้องแม่กุลจำได้บักคักเขียนเลขใส่กระดาษไว้อย่าลืมพี่น้องว่ามื้ออื่นเพิ่นจะได้ไปซื้อเลขรัฐบาลไทยวันที่สิบหกนะพี่น้อง แม่กุลว่านอนอยู่พี่น้องนอนอยู่บ้านใหม่แล้วมาฝันพี่น้อง ฝันว่า มีคนมาห้องบอกเป็นเสียงแม่ยิ่งพี่น้องแต่บ่เห็นแต่บ่เห็นตัวตนพี่น้องบ่เห็นคนแต่ได้ยินแต่เสียงแม่กุลว่าได้ยินแต่เสียงบอกว่าสามสี่หก กับสามแปดพี่น้องแล้วบางบังเอิญมาเอิญกับเลขที่บ้านแม่กุลพี่น้องบ้านแม่กุลเลขที่บ้านแม่กุลแปดสามพี่น้องเอ้ย ป้าว่าอะไรก็ขนลุกพี่น้องว่าเอาไปนำแมงดาขนลุกไปนำพี่น้อง เนี่ยบ้านแม่กุลเพิ่นก็อยู่ข้างในบ้านเพิ่นแหละพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดอิหยังหู เพิ่นก็เฮ็ดอิหยังอยู่ในบ้านพี่น้องอันนี้บ้านของแม่กุลพี่น้อง เลขที่บ้านเพิ่นก็จะอยู่ตรงใดพี่น้องไอ้แม่งดาก็แนมหาอยู่นี่ นี่พี่น้องอันนี้คือหน้าบ้านยายกุลเด้อพี่น้องเด้อนี่ หน้าบ้านยายกุลยายกุลก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ นี่บ้านยายกุลก็บ่ หลังบ่น้อยบ่ใหญ่พี่น้องผู้ดีงามเลยพี่น้อง นี่นี่คือหน้าบ้านยายกุลพี่น้องเพิ่นขึ้นบ้านใหม่พี่น้องพอขึ้นแล้วเพิ่นฝันพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นแม่ยิ่งพี่น้องมาห้องบอกเลขพี่น้องบอกทั้งสามตัวบอกทั้งสองตัวพี่น้องแล้วก็บังเอิญเพิ่นมาบอกแล้ว เพิ่นมาบอกสามแปดพี่น้อง เลข ที่เพิ่นบอกมาตรงกับเลขอัน ทะเบียนบ้านยายกุลพี่น้องยายกุลจัดหนักจัดเต็มแล้วงวดนี้พี่น้องนี่เด้อพี่น้องบ้านยายกุลก็ได้ บ้านยายกุลก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเขาอยู่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง น้องนาดากับน้องอันดาก็แล่นเล่นกันอยู่พี่น้อง
ทำนี้อ้วนทำแบบนี้